สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเซียวนะครับผมเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ วันนี้มี คัดเอาจากหนังสือเล่มนี้ครับ The Master Swing Trade Toolkit นะครับ ของคุณอารันฟาเล่นะครับ เป็นตอนที่ชื่อว่า ห้า เทคนิคการเทรดที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดได้ ไม่ว่าตลาดจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ เล่มนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของ Market Survive Survival Guide นะครับ ก็คือว่าไกด์ที่จะช่วยให้คุณ อยู่รอดในตลาดหุ้นได้ครับ ถ้าคุณอยู่รอดได้นะ โอกาสที่คุณจะรวยก็มีนะครับ ตลาดหุ้นเริ่มต้นอันดับแรกคือ การอยู่รอดนะครับ ไม่ใช่การรวยนะฮะ ห้าเทคนิคที่ว่านี่คือ หนึ่ง รอจนการเคลื่อนไหวสุดพิเศษ มัน ออกมาแสดงให้คุณเห็นครับ สอง จำไว้ว่า กราฟหุ้นหรือชาร์ตเนี่ยนะ มัน work เสมอครับ สาม เลือกที่จะ เป็นนักล่ากินกำไรคำใหญ่ครับ สี่ อ้าแขนรับความไม่แน่นอน และก็การสวิงครับ ห้า เอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำเงิน เห็นไหมครับ ข้อห้าครับ ชัดไหมครับ คือถ้าคุณ อยากรอดนะครับ ต้องเริ่มต้นก่อนจากการเอาตัวให้รอดก่อนครับ แล้วค่อยทำเงินนะฮะ มาดูรายละเอียดกันครับ ข้อแรกคือรอให้ การเคลื่อนไหวสุดพิเศษมันแสดงออกมาให้คุณเห็นนะครับ พูดง่ายๆคือต้องรอจังหวะที่มัน เป็น setup ที่ มันตรงกับ pattern คุณนะครับ ตรงกับสูตรคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะเป็น indicator ใช่ไหม indicator by signal บางคนก็จะดู price action หรือ price pattern นะฮะ คุณต้องรอครับ นักเทรดส่วนใหญ่รอไม่เป็นครับ แม้แต่ผมผมเองบางทีผมก็รอไม่เป็นเหมือนกันนะ ผมก็ผมก็อยากซื้อได้จังหวะที่ดีที่สุด แต่บางทีมันก็ไม่ตรงกับ price pattern ที่ ที่เราเคยใช้เป็นประจำ บ่อยครั้งครับ เรา กระหายทำเงินมากเกินไป เราคิดว่า ถ้าเก็บเงินสดไว้มันมันเป็นสิ่งที่ เหมือนกับไม่มีประโยชน์ครับ ต้องซื้อสักอย่างทำสักอย่างซื้อเอาไว้ซื้อเผื่อไว้ก็ได้นะ กลายเป็นว่า เข้าไปก็เข้าไปพลาดครับ ซื้อมั่วซื้อซั่วครับ ซื้อผิดตัว บ่อยครั้งก็ซื้อผิดตัว อาการที่นั่งนั่งทับมือไม่ได้อยู่ไม่ไหวเนี่ย เอาเงินสดไปติดหุ้นหมดเลยครับ กลายเป็นว่า เมื่อราคาหุ้น ที่คุณเฝ้า หรือตลาดมันทำตัวดีๆอ่ะ เป็นจังหวะมันนำเสนอโอกาสซื้อที่ดีให้คุณ คุณไม่มีเงินฮะ นี่ครับ keyword ของข้อนี้คือว่า คุณต้องรอให้เป็นครับรอให้เป็นด้วยการอะไรครับ เก็บเงินสดเอาไว้ครับ อย่าได้เข้ามั่วอย่าไปติดหุ้นเด็ดขาดครับ เก็บเอาไว้ รอจังหวะสวยๆที่จะ นำเสนอต่อหน้าคุณครับ เรื่องนี้ ถ้าพูดดีๆมันก็ทำง่ายนะแต่ว่าถ้าคุณเป็นนักเทรดจริงๆอ่ะเวลา ยิ่งถ้าคุณแพ้มาอย่างต่อเนื่องนะ คุณจะรู้สึกว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่จะ ทำเงินคืนไงพอทำเงินคุณก็ คุณก็พยายามสเปะสปะไปเลยครับกลายเป็นว่าติดหุ้นครับ ยิ่งพยายามสู้ยิ่งติดหุ้นทั้งที่ดีนะครับฉลาดที่สุดนะข้อแรกคือรอครับ รอจนคลานผมชอบคำนี้นะรอจนการเคลื่อนไหวสุดพิเศษเนี่ย บอกตัวเองว่า ก่อนจะซื้อต้องบอกเลยว่าการเคลื่อนไหววันนี้มันมันมันพิเศษสำหรับคุณหรือยัง ถ้าไม่พิเศษก็เก็บเงินสดไว้ดีกว่าครับนะฮะ ข้อสองครับ ดูกราฟครับผมสรุปสั้นๆนะ ใช้กราฟครับ ใช้กราฟช่วยครับนะฮะ ดูกราฟดูเพื่ออะไรครับ ดูเพื่อให้รู้ว่า ตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไง มันเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่า มันมี pattern ไหนที่คุณ คุ้นหน้าคุ้นตาและคุณคิดว่า pattern เนี้ย โอกาสชนะมีสูงมาก การใช้กราฟช่วยจะทำให้คุณเห็นว่า จังหวะนี้ มันควรเข้าหรือเปล่าครับสำคัญนะครับเห็นไหมครับมันจะลิงก์กับข้อแรกเลย ข้อแรกคือคุณต้องรอครับดูกราฟ จะช่วยคุณรอได้อันนี้มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งนะบางคนก็ใช้กราฟเพื่อที่จะ เหมือนกับ สแกนหา จังหวะที่ใช่เพื่อที่ซื้อก็ได้นะแต่บางคนก็ คือถ้ามืออาชีพก็ใช้หลักการที่ว่า เอากราฟมาดูแล้ว มองว่า ช่วงเนี้ย มันเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงถ้าเป็นความเสี่ยงคุณก็เก็บเงินสดรอครับรอจนกระทั่งอะไรครับ รอจนการเคลื่อนไหวสุดพิเศษ มันออกมาแสดงต่อหน้าคุณไงฮะใช้กราฟช่วยทำให้ข้อแรกมันสมบูรณ์ ซึ่งอะไรครับ backup ของคุณคือเงินสดไง รอเก็บเงินสดเอาไว้ ดูกราฟรอจนกระทั่ง การเคลื่อนไหวพิเศษ มันออกมาเตะตาคุณเลยแล้วคุณค่อยซื้อครับแบบนี้รอแน่นอนครับสองข้อนี้นะเก็บเงินสดแล้วก็รอครับ สาม เลือกกินกำไรคำใหญ่ครับ สำคัญนะข้อนี้ผมเองก็เคยคิดว่าเอ๊ะจะเราจะกินกำไรระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมอะไรเนี่ยไปไปมาๆครับกลายเป็นว่า เราเองไม่แม่นไง พอเจอ การ stop loss ที่มันถี่ถี่สะสมไปเข้าไปเนี่ย ไม่คุ้มครับ ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่คุ้มเลยนะ ต้องไปที่ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมว่าดีสุดนะ ถ้าคุณ run ได้นะถ้าถ้าคุณเลือกหุ้นที่มันมีศักยภาพในการ growth สูงๆนะครับ ผมแนะนำให้ let profit run ให้นานที่สุดครับ ได้เด้งได้ยิ่งดีนะฮะ ยิ่งอย่างที่ ตอนนี้ผมผมทำคือผมไปเทรดต่างต่างประเทศไง หุ้นจีนหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมีศักยภาพในการโตในแบบที่ คือมันกินทั่วโลกแล้วมันกินตลาดใหญ่ไง มันทำให้ผมคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถ let profit run ให้ได้กำไรเยอะๆระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยภายในเวลาไม่นานว่า ทำได้นะแล้วก็ ถ้ามันยังไม่จบแนวโน้มเนี่ย ข้อนี้เขาจะบอกให้คุณใช้ กราฟ รายวันครับหรือรายสัปดาห์รายวันนี่ถ้าจะ run trend ระยะยาวระยะกลางถึงยาวนะ ห้าสิบวันครับเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน รายสัปดาห์ก็เป็น สิบ week ครับนี่ใช้เป็นหลักการของปู่วิลเลียมโอนีลนะครับ เขาบอกว่าหุ้นผู้ชนะเนี่ยนะ ที่จะวิ่งได้ในระยะกลางสวยๆยาวๆเนี่ย เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเอาอยู่ครับ run ไหมครับนะถ้ามันกำไรดีๆแล้วลองปรับ ให้เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเป็นตัวช่วยให้ท่าน run trend ครับ ยิ่งท่าน กินกำไรคำกินกำไรคำใหญ่ได้นะครับ มันคืออะไรครับเสบียงไง ใช่ปะ คุณนึกภาพ การเป็นคุณคุณเป็นมนุษย์ถ้ำหรือคุณเป็นเหมือนกับหมี ที่ อยู่ในช่วงหน้าหนาว หิมะตกอยู่ในป่าอาหารหากินไม่ได้ สิ่งที่ช่วยให้ท่านอยู่รอดได้คืออะไรครับ คุณตุนอาหารไง คุณตุนเสบียงไงนะครับ การเทรดเช่นกันนะครับ ถ้าคุณอยากอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับ กินกำไรคำใหญ่ไหมครับ อย่ากินเล็กกินน้อยแนะนำให้ท่านใช้หลักการนี่คือ risk reward ครับ risk หนึ่ง reward สามเท่าครับ ถ้าได้ reward มากกว่า มากกว่าสามได้คุณจะสุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับนะนะฮะ อยู่รอดข้อที่สามคืออะไรครับ กินกำไรคำใหญ่ไหมครับแล้วคุณจะมีโอกาสอยู่รอดได้นานกว่าคนอื่นครับ สี่ อ้าแขนรับความไม่แน่นอนและการแกว่งตัวครับ สำคัญครับข้อนี้นี่เป็นธรรมชาติของตลาดครับ ไม่แน่นอนครับมันมีการสวิงอะไรที่มันแบบ ไร้สาระครับ คือ เราไม่สามารถคาดเดาตลาดอะไรได้มากมายนักนะฮะ จริงๆแล้ว ผู้เขียนคุณอลันเนี่ยบอกว่าการเทรดน่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นหรอกในอนาคต คุณแค่ มองในสิ่งที่มันเป็นในตอนนี้ แล้วก็บริหารความเสี่ยงว่าไอ้ถ้ามันถ้ามันเป็นอะไรถ้ามันเป็นแบบเคส A เคส B เคส A จะทำยังไง B ทำยังไงครับบริหารความเสี่ยงครับ ให้อะไรครับ รักษา แต้มต่อให้อยู่กับคุณมากที่สุดครับเมื่อใดก็ตามที่คุณเสียเปรียบให้ตลาด หนีก่อนครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณได้เปรียบทนครับ คุณต้อง รอให้เป็นครับ แล้วก็ทนให้เป็นครับทนอะไรครับคือ ถ้าคุณได้หุ้นผู้ชนะแล้วอย่าได้ไป สนใจกับการแกว่ง แคบๆแข็งแกว่งระยะสั้นสมมุติว่าคุณรันเทรนใช่ไหม ในระดับที่อ่ะ หุ้นตัวหนึ่ง มันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันได้สวยงามมาก บางครั้งมันอาจจะแกว่งอยู่ในโซนยี่สิบวันแต่ไม่หลุดแต่ มันก็ยังยืนได้เนี่ยคุณก็ทนต่อไปเลยครับเพราะว่ากรอบการ run trend คุณยังอยู่ไงใช่ไหมหรือไม่บางคนอาจจะมี trailing stop ที่เป็น low ยก high ยก low ไปเรื่อยตั้งมาที่ low ที่ low ที่ low ไปเรื่อยใช่ไหม ถ้าราคามันยังยืนอยู่เหนือ low อย่างนั้นคุณก็ทนต่อไปครับเพราะว่า มันก็ยังมีศักยภาพในการวิ่งไปต่อเพราะว่ามันยังไม่จบรอบใช่ไหม ทนไว้เรื่อย มันอาจจะพักตัว ไปห้าวันสิบวันแล้วมันก็ดีดต่อไปโอกาสจะดีดต่อไปก็มีครับถ้าคุณทนได้มันก็ จะต่อไปวิ่งต่อบวกกำไรให้เราได้มากขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นอะไรครับ ไปสอดคล้องกับข้อสามไง จะอยู่รอดได้ ต้อง กินกำไรคำใหญ่ครับโอเคล่ะ คุณจะกินกำไรคำใหญ่ได้คุณต้อง มองข้ามครับ คุณต้องไม่หวั่นไหวไปกับการแกว่งระยะสั้นที่มันไม่ละเมิดกรอบการตัดขาดทุนหรือกรอบ trailing stop ของคุณครับ ถ้าทำอะไรไม่ได้ คุณจะอะไรครับ ได้กำไรคำใหญ่และคุณจะอยู่รอดได้ครับ ข้อสุดท้ายคือข้อห้าครับ นึกถึง เป้าหมายแรกของการเทรดเอาไว้ครับ คุณต้อง เอาตัวให้รอดก่อนครับ รักษาตัวเองให้รอดก่อนครับ รักษายังไงครับ เงินทุนคุณนี่ครับ รักษาเงินทุนคุณให้ดีโอเคละ มันก็มีมีสองสองมุมที่ ที่บางคนก็แย้งกันคือบางคนก็ถ้าอยากรอดถ้าอยากรักษาเงินต้นก็อย่าเทรดสิอ้าว ถ้าคุณไม่เทรดก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมดังนั้นมันต้องมีการ balance กันระหว่าง เกมรับกับเกมรุกนะฮะ คุณต้องวางแผนให้ดีว่า จังหวะที่คุณเข้านั้น ตลาดมันมอบโอกาสที่พิเศษให้คุณหรือยังนะฮะข้อแรกนะครับเนี่ย เอาตัวรอด ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอยู่เฉยๆแต่คุณต้องรุก รุกในแบบที่ ต้องเป็นจังหวะที่คุณแบบเสี่ยงต่ำจริงๆครับเหมือนกับนักล่าครับ นักล่าจะเฝ้ารอจนกระทั่งอะไรครับเหยื่อแสดงตัวออกมาแล้วเหยื่อที่แบบโห โอกาสที่กระโจนจับไม่เหนื่อยเนี่ยทันทีเนี่ย ค่อยเข้าครับเนี่ย คุณต้องใช้หลักการนี้ครับใจเย็นๆครับ ถ้าไม่ ถ้าเสี่ยงเยอะเกินไปก็ไม่เข้าเก็บเงินสดไว้รอ รอจนกระทั่งจังหวะที่โอกาสสูงเสี่ยงต่ำเข้าแบบเนี้ย มันจะ สอดคล้องไปกับข้อนี้คือ คุณเน้นเอาตัวรอดก่อนคือรักษาตัวเองให้รอดก่อน ถ้าจังหวะดีค่อยเข้า เพราะว่าเข้าแล้วเราเสี่ยงต่ำเราเราโอกาสรอดสูงและมีโอกาสได้เงินสูงแบบนี้ค่อยเข้าครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ถ้าไม่เห็นแต้มต่ออย่าเพิ่งเข้าครับ นี่เป็นทั้งหมดห้าข้อนะครับที่ผมได้มาจากหนังสือ The Master Swing Trader Toolkit นะครับเล่มนี้ก็ยังไม่มีแปลเป็นไทยนะครับก็ไม่มีใครแปลหรอกดูทรงนะฮะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ อเมซอน ดอท คอม นะครับก็มีขายอยู่นะฮะ ลองไปเซิร์ชดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ